ขอโทษที่ให้รอ ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ
อ่า
รับดอกไม้อยู่เหรอ
รอนานเลยอะไรนะครับ
รับดอกไม้อยู่หลังเวทีเหรอ
รับอะไรนะครับ
รับดอกไม้อยู่หลังเวทีเหรอ
ถ่ายรูปกับลูกค้า
วันนี้ไม่มีดอกไม้ครับ
<laughs>
อ่ะ
ดอกไม้มีแล้ววันก่อนครับ
เอาไปได้เลยเอามาทุกคนงานเสร็จเวลานะ
อ่ะนุนิวค่ะวันนี้อย่างเป็น
อ่ะนุนิวขา
หนึ่งความสำเร็จค่ะอืม
ทางการค่ะ
โอ้ครับก็ใช่ครับวันนี้เปิดเรียกว่าเป็นงาน showcase เปิดตัวซิงเกิลแรกของเปิดตัวผมเป็นศิลปินของค่าย
อืม ศิลปิน
DMD Music เป็นคนแรกครับก็
เออ
ดีใจมากๆเลยครับต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ออฟที่จัดงานนี้ขึ้นมาครับให้ผมได้มาเจอทุกๆคนมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังด้วยหลายเพลงมากๆเลยครับเป็นบรรยากาศที่แบบ รู้สึกอบอุ่นดีใจที่ทุกคนแบบมาหาเยอะเลยครับ
อืม คนร้องเพลงเราได้เร็วมากค่ะ
รู้สึกว่าเพิ่งปล่อยไปไม่กี่วันเองครับก็โอ้โฮ
เออปล่อยเพลง ขึ้นล้านแล้ว
ก็อ๋อจริงๆเกือบจะ2 ล้านแล้วครับใช่กระแสตอบรับก็
เออ ต้อง 2 ล้าน
เป็นที่น่าพึงพอใจของผมมากๆเลยครับเป็นแบบตอนแรกไม่คิดว่าจะขึ้นเร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำครับตอนแรกคิดว่าแบบ อาทิตย์หนึ่งแล้วกันคาดหวังไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งถึงล้านครับแต่ก็เร็วกว่าที่คิดเยอะเลยครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ชอบเพลงหมอนอิงครับแล้วก็เปิดฟังเรื่อยๆครับทุกคนเก่งมากที่สามารถร้องทั้งเพลงได้ภายในเวลาไม่กี่วันครับ
อ่า นอกจาก ยอดวิวยังมีเรื่องชาร์ตต่างประเทศบิลบอร์ดอะไรอย่างนี้ด้วยทราบใช่ไหมลูก
ครับ ทราบครับ
เออเป็นยังไงมันมาแบบ
อืม
feedback รัวๆเลยค่ะ
โอ้โฮก็จริงๆก็ที่ขึ้นไปแบบนั้นได้เพราะว่าแฟนๆเลยครับไม่ว่าจะทั้งนานานุซนซนหม่ามี้ซันชายด้วยแล้วก็แฟนๆเพลงของผมในทุกๆที่เลยครับซึ่งแบบ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ไปถึงติด ชาร์ตหรือว่า ขนาดนั้นครับแต่ว่าแบบด้วยพลังการสนับสนุนแล้วก็ support ของแฟนๆก็เลยแบบ ช่วยทำให้ผมช่วยส่งน้องหมอนอิงแล้วกันนะครับส่งน้องไปถึงจุดนั้นได้
มันยากมากกับการที่จะแบบว่ามีเพลงไทยเพลงหนึ่งไปติดบิลบอร์ดได้อย่างเงี้ยค่ะกับเพลงเราไปติดได้มันเป็นยังไงบ้างครับ
งั้นแสดงว่า
feel ของนุนิวเอง
โอ้โฮมันรู้สึกเวอร์เหมือนกันนะ <laughs> รู้สึกมันเวอร์มากสำหรับผมครับแบบ
อืม <chuckles>
เพราะว่าเหมือน เห็นว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยคนที่เท่าไรครับ
จ้ะ
อืม
ก็ แต่ก็จริงๆยังไม่กล้า มั่นใจขนาดนั้นครับเพราะว่าผมยังมองว่าตัวเองแบบใหม่สำหรับวงการเพลงมากๆเพราะเราก็เพิ่งจะมีซิงเกิลเป็นซิงเกิลแรกเองครับใช่ยังต้องฝึกยังต้องแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรอีกเยอะมากๆครับ
กว่าจะมาเป็นหมอนอิงลูกมันแบบว่า คัดกรองกันยังไงมาคะ
กลั่นกรองมายังไงบ้าง
กว่าจะมาเป็นหมอนอิงครับก็เริ่มจากคิด concept กับพี่ออฟผู้จัดการค่ายครับแล้วก็พี่แอมนักแต่งเพลงครับว่า
จ้ะ
เราจะทำอะไร ซิงเกิลแรกเนี่ยเราจะทำแบบไหนดีครับตอนแรกก็แบบมีคิดไว้ว่าจะทำเป็นเพลงแนวเป็นเพลงเร็วความหมายก็อีก
เออ
feel หนึ่งครับแต่ว่า สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าสไตล์ที่เราชอบเนี่ยเป็นสไตล์แบบนี้ครับซึ่งเป็นสไตล์ที่พี่แอมแต่งด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
เราอยากจะหาคอนเซปต์หรือว่าความหมายอะไรสักอย่างที่มันเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเราครับซึ่งก็
อืม
เหมือน เพลงนี้ก็เหมือนทำมาจากตัวเราด้วยครับเหมือนแบบ หมอนอิงเนี่ยก็เหมือนจะสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์
อืม
เราไปคุยยังไงกับพี่แอมถึงจะสื่อออกมาแนวนี้ได้
ซึ่ง
ไปคุยยังไงกับพี่แอม
ก็คุยจริงๆโปรเจกต์นี้เริ่มมานานมากๆแล้วครับเหมือนเริ่มมาตั้งแต่ประมาณช่วงต้นปีแล้วครับผมแล้วตอนนี้ก็ประมาณกลางปีแล้ว
อืม
พวกเราละเอียดละเอียดในการคิดแต่ละขั้นตอนมากๆครับแล้ว
ค่ะ
พี่แอมพี่เอาก็ช่วยคิดช่วย confirm ชื่อว่าหมอนอิงดีไหมถ้าให้ผมคิดเองผมคิดไม่ออกหรอกครับชื่อที่น่ารักแล้วก็แบบความหมายดีมากๆขนาดนี้ไม่เคยเห็นเพลงที่ไหนชื่อหมอนอิงด้วยครับซึ่ง
อืม อืม
แต่งพี่แอมแบบแต่งเนื้อหามาได้เพราะมากๆด้วย
อืมค่ะ
วันนี้เราจะกล้าจะสื่อถึงอะไรสื่อถึงใคร
อ๋อหมอนอิง
<laughs>
<laughs> หมอนอิงต้องการจะสื่อถึงใครครับก็จริงๆได้หมดทุกคนเลยครับเรา
เออ
สามารถส่งเพลงนี้ให้ไม่ว่าใครก็ได้เลยเพราะเพลงนี้เปิดฟังได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับก็ความหมายจะเกี่ยวกับแบบเหมือนเพลงนี้เป็นเพลงของผู้ให้จริงๆครับคือเป็นเพลงที่
อืม
เราอะรักเขา แอบรักเขาอยู่ประมาณนั้นครับเหมือนเราพร้อมที่จะให้อะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุขมีรอยยิ้มได้ในวันที่เขาเหนื่อยหรือว่ามีความทุกข์ใจครับเขาก็
อืม
หันหลังกลับมาก็ยังเห็นเราอยู่ตรงนี้ครับถึงแม้ว่าเขาจะ
อืม เออ
ไม่ได้ให้ความรักกับเราต่ออย่างเงี้ยครับคือเป็นเพลงของผู้ให้เลย
อ่าเอาหมอนอิงไปร้องให้เฮียซีฟังบ้างยังคะ
โอ้ร้องให้ฟังหลายรอบแล้วครับ
อันนี้ว่าไงว่าไง
เฮียซีเป็นคนฟังคนแรกไหมคะนุนิว
คนแรกน่าจะเป็นพี่ออฟพี่แอมแล้วก็ผม
เออ
<laughs>
เออ
อ่ะ
แต่ว่าคนที่ผมเปิดให้ฟัง จริงๆวันนั้นน่ะวันที่ผมฟังวันแรก ก็เหมือนจะ
เฮียอยู่ด้วย
อยู่กับเฮียด้วยครับแต่
เฮียอยู่ด้วย
เออ
ว่าที่เป็นตอนแต่ว่าตอนนั้นจะเป็นเสียง demo ครับเสียงที่แอมไกด์มาแต่ว่าที่เป็นเสียงผมเลยที่ผมเป็นคนร้องเนี่ยรู้สึกว่าเฮียจะเป็นคน แรก นะครับที่ผมเอาให้ฟัง
เออ
ใช่เหมือนตอนนั้นเปิดให้ฟังบนรถ ใช่
สองคนเหรอ
ตอนนี้ต้องมีคนอื่นอยู่ด้วยครับแต่ว่า
<laughs>
ตั้งใจเปิดให้เฮียฟังครับ
เอออย่างเฮียเป็นหมอนอิงให้เราได้ไหมคะ
เออเฮีย หรือเราเป็นหมอนอิงให้เฮีย
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
เออ
เนาะ
เนื้อเพลงครับเนื้อเพลง
ถามถึง MV บ้าง ได้น้องเอลลี่มาเล่น
ครับ
MV ด้วย
ใช่ครับได้แบบน้องแอลลี่ซึ่ง
อืม
ตอนน้องแอลลี่เหมือนเราจะรู้ว่าน้องไม่เคยรับเล่น MV ให้เพลงไหนมาก่อนเลยครับแล้วตอนแรกที่
อืม อืม
ติดต่อน้องไปที่ทางค่ายเราติดต่อทางฝั่งน้องไปแล้วก็แบบ ลุ้นมากๆว่าน้องจะรับไหมเพราะว่าเราก็เพิ่งจะมีซิงเกิลเป็นซิงเกิลแรกด้วยแล้วเราแบบยังเป็นศิลปินหน้าใหม่อยู่เลยครับซึ่ง
อืม จ้ะ อืม
แต่สุดท้ายน้องก็ตอบตกลงครับโหพอรู้ว่าน้องตอบตกลงแล้วแบบ
อืม
เรา happy มากๆเพราะว่าเพลงนี้ถ้าไม่ใช่น้องแอลลี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแล้วครับเหมือนน้องอะ character เหมาะกับ MV เพลงนี้มากๆใช่น้องมีความสดใสน่ารักแฟนตาซีเป็นเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์เหมาะกับ MV ของเพลงมากๆเลย
การทำงานด้วยกันเป็นยังไงครับแบบคลิกกันง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายมากๆครับอันนี้บอกเลยครับว่าง่ายมากๆเหมือนน้องเข้ากับทุกคนได้ง่ายมากๆซึ่ง
เออ จ้ะ
อันนี้แบบเวลาที่อย่างตอนแรกเราก็ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนใช่ไหมครับแล้ววันนั้นที่ออกกองก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยก็เลยอาจจะยังเกร็งๆกันอยู่อาจจะยังไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไรแต่ว่าพอสักพักหนึ่งก็เริ่มคุยมากขึ้นครับน้องน้อง
อืม อ่า
friendly มากๆแล้วน้องมีความขี้เล่นมีเป็นนักเหมือนเป็นนักสร้าง
อืม อืม
meme เหมือนผมเลย
<laughs> มีเรื่องโกโก้หลุดใส่กันไหมคะ
<chuckles>
เรื่องโก๊ะๆหลุดใส่กันเหรอครับหลุดใส่กันอาจจะไม่ค่อยมีแต่ว่าหลุดใส่กันหลุดใส่คนอื่นมีครับแบบ
อ๋อ
ชอบสร้าง meme ชอบนำหน้าแบบตลกๆแบบไม่เขินไม่อายเลยครับ
อ่า อ่า
อืมด้วยความที่เราเป็นศิลปินด้วยกันทั้งคู่แล้วเปล่าเลยถึงทำงานร่วมกันแต่แบบได้สบายเลย
อ๋อก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่แบบรู้สึกว่า อ๋อแต่ด้วยผมกับน้องเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรมนุษยสัมพันธ์ดีเหรอครับมนุษยสัมพันธ์ดีมีอัธยาศัยดี
อ่า อ่า จะจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้องเพลงเป็นความฝันของหนูนิวลูกวันนี้ก็เป็นศิลปินแล้วอยู่ในค่ายอะไรเป็นแบบเรารู้สึกฟินขนาดไหนครับเออ
อืมจริงๆก็ก่อนจะฟินอันนี้ก็อ๋อฟินด้วยครับแล้วก็ <chuckles>
<laughs>
รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าอย่าง
ค่ะ
DMD Music เนี่ยก็เหมือนมีการ เผยออกมาแล้วว่าเปิดตัวมา3คนใช่ไหมครับมีผมมีเฮียซีแล้วก็มีพี่โทนี่ด้วยเป็นศิลปิน3คนแรกของค่ายครับแต่ว่าผมก็ได้รับเกียรติให้มีเพลงซิงเกิลแรกเป็นเพลงแรกสำหรับค่าย
จ้ะ อืมอืม อืม
DMD Music ครับก็
อืม
วันนั้นที่รู้ก็แบบดีใจมากๆดีใจมากๆเลยครับว่าจะได้มีเพลงเป็นของตัวเองสักทีหนึ่งครับที่เป็นที่มาจากตัวเองจริงๆครับแล้วก็ด้วยความที่เราอยู่กับค่ายดูมันดิมาก็ประมาณ2ปีกว่าๆแล้วก่อนหน้านั้นก็ยังเป็นดูมันดิแต่ว่าตอนนี้เรามีค่ายเพลงของเราแล้วนะครับเป็น DMD Music ครับติดตามกันได้ครับ
อืม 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 ค่ะ นุนิวกับทางค่ายตั้งใจจะพาน้องหมอนอิงไปไกลแค่ไหนครับกับโกอินเตอร์หรือว่าแบบว่า fan meet อะไรต่างประเทศยังไงบ้างมี plan หรือยัง
ไป ก็ไปไกลอยากจะพาไปไกลที่สุดเท่าที่จะพาไปได้เลยครับอย่าง
จ้ะ อืม
ช่วงที่ผ่านมาผมก็ร้องน้องรักแท้ค่อนข้างเยอะ
เออ
ช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนบ้างครับว่าเป็นมีน้องหมอนอิงแล้วก็ต้องร้องน้องหมอนอิงด้วยครับใช่แต่ว่า
<laughs> อ่า
มีน้องหมอนอิงแล้วก็ยังไม่อยากให้ทุกคนลืมรักแท้เหมือนกันครับใช่ยังเปิดฟังได้เรื่อยๆเลยครับแต่ก็จะพยายาม
เออ
ส่งต่อส่งน้องหมอนอิงไปให้ได้ไกลๆเลยครับอันนี้ก็ต้องฝาก
จ้ะ
รบกวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านช่วยแชร์เพลงหมอนอิงด้วยนะครับ
อ่า
สำหรับตัวนุนิวเองคิดว่า2ปีในค่ายดูมันดิมัน success สำหรับตัวนุนิวมากน้อยขนาดไหนในระยะเวลา2ปี
อ๋อจริงๆก็รู้สึกว่า success มากๆ success มากๆเลยครับเพราะว่าผมอะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆเลยที่ทำงาน สองประมาณเพิ่งเข้าวงการมาไม่นานเองครับก็ มีงานมีเพลงที่ตัวเองแบบชอบร้องเพลงแล้วก็มีเพลงของตัวเองแล้วด้วยซึ่งรู้สึกว่าเร็วเร็วมากๆเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มองว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือว่า success ที่สุดหรือว่ามากขนาดนั้นครับเพราะว่า
อืม
เรายังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำ
อืม
เลยครับ
ด้วยความเรามีความสามารถหมอนอิงนี่จะมีเวอร์แบบ ต่างชาติภาษาอื่นไหม
อื่นๆไหมคะภาษาจีนเอาใจมีไหม
อันนี้แอบคิดอยู่ครับจริงๆถ้า
เออ
อืม
ทุกคนอยากให้มีก็อยากมีเหมือนกันนะครับเพราะอย่างรักแท้ก็มีเวอร์ชันจีนครับ
เออประชุมได้เลยค่ะเขาอยากให้มี
<laughs>
ประชุมได้เลยครับ
อืม
อ่ะฝากหน่อยละกันลูกหมอนอิงชอบฟังทางไหนอะไรยังไงนะ
อืม
ครับผมก็ขอฝาก หมอนอิงด้วยครับนี่ข้างหลังครับน้องหมอนอิงหรือว่าเพลงAnything
จ้า
นะครับชื่อภาษาอังกฤษก็สามารถรับฟังได้ทาง YouTube DMD Music ครับแล้วก็สามารถฟังได้ทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับก็สามารถเปิดฟังได้ทุกที่เลยครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่เพลงนี้ฟังสบายมากๆเลยครับ
10 ล้านวิวเลยเนาะ
สาธุครับขอให้ถึงเร็วๆครับ
อา <chuckles>
<laughs> โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนุนิวค่ะ
ได้แล้วค่ะยินดีด้วยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมาก